ญาติโยมแห่เจิมฝ่ามือ หัวใจนะเศรษฐี เสริมสิริมงคล เสริมดวงค้าขาย หนุนโชคลาภ ดวงเฮง ไม่อดอยาก ไม่ยาก ไม่จน หลังจากพระใบฎีกาสุเทพ ฐิตพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ ท่านได้เจิมมือลงหัวใจนะเศรษฐี เจิมหน้าผากลงหัวใจสาลิกา ให้ญาติโยมจำนวนมาก และจากการบอกกล่าวต่อๆกันของผู้ประสบความสำเร็จสมหวัง และมีโชคลาภ ทำให้มีญาติโยมมารอต่อแถวให้ท่านเจิมมือและหน้าผากเป็นจำนวนมาก เพื่อเสริมความปังให้มั่งมี ณ วัดดอนใหญ่ คลอง8 ลำลูกกา โดยท่านจะเจิมทั้งมือซ้าย มือขวา และหน้าผาก เจิมมือซ้าย ลงหัวใจนะเศรษฐี เป็นการเสริมดวงหนุนโชคลาภ เปิดทรัพย์รับโชค เปิดทางวาสนาให้เจริญรุ่งเรือง เปิดดวงเศรษฐี เสริมดวงค้าขายให้มั่งมี ดวงเฮงไม่อดอยากไม่ยากจน เจิมมือขวา ลงอักขระพลิกดวง จากร้ายกลายเป็นดี ไม่ว่าจะเป็นการงานไม่เดิน การเงินไม่ดี หน้าที่การงานไม่เลื่อน ดวงตก ดวงอับ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เจิมฝ่ามือพลิกดวง ติดขัดการเงินการทองจะดีขึ้น เจิมหน้าผาก ลงหัวใจสาริกามหาเสน่ห์ มีเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ได้รับความเมตตา ส่งเสริมวาสนา พูดจาเป็นมหาเสน่ห์ เจรจาการค้าขายดีเยี่ยม การเจิมนั้นเป็นพิธีที่มีมาอย่างยาวนาน อยู่คู่กับคนไทยมาโดยตลอด ฝ่ามือทั้งสองข้างคือสิ่งสำคัญ ใช้จับเงินจับทอง ใช้ในการทำมาหากินเลี้ยงชีพ ดังนั้นหลายคนจะเสริมมงคลด้วยการเจิมฝ่ามือ พระใบฎีกาสุเทพ ฐิตพโล เจ้าอาวาสวัดดอนใหญ่ ได้ทำการเจิมฝ่ามือให้กับญาติโยม ก็เพื่อเตือนสติให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม โดยการเจิมลงบนฝ่ามือ เพื่อให้เข้าใจว่าทุกอย่างต้องลงมือทำด้วยตัวเอง จึงจะประสบความสำเร็จสมหวัง